เทวดาที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ก็ต้องจุติไปเกิดเป็นมนุษย์ในโลก เมื่อทำความเพียรแล้วจะบรรลุธรรมเป็นพระพุทธเจ้า หากไม่บรรลุธรรมก็เป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ จะบรรลุธรรมในระหว่างที่เป็นเทวดานั้นไม่เคยมี เพราะสวรรค์เป็นสถานที่พัก ไม่ใช่สถานที่บรรลุธรรม โลกคือสถานที่บรรลุธรรมของพระพุทธเจ้า ดังนั้นต้องจำหลักไว้ว่า จะทำอะไรต้องไปเกิดเป็นมนุษย์โลก ดังนั้นต่อเมื่อไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ก็จะมาถึงประเด็นสำคัญ จะทำงานอะไรก็ว่าไป เช่น ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า หรือไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เพื่อเข้าสู่มรรคผลนิพพาน หรือเพื่อเผยแพร่ธรรม เพื่อปราบมารเป็นต้น จำไว้ว่าการเป็นเทวดาอยู่ในสวรรค์นั้น ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น จะทำอะไรก็ต้องไปเกิดเป็นมนุษย์ในโลก แล้วจะทำอะไรก็ว่ากันไป เหตุผลสำคัญถามว่า เป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ ทำไมเราจึงทำอะไรไม่ได้ คำตอบคือ เพราะไม่มีกายมนุษย์รองรับกายละเอียดต่างๆของเรา เมื่อไม่มีกายมนุษย์จะทนการระเบิดของมารไม่ได้นั่นเอง เพราะเหตุไรจึงมีการระเบิดของมารอย่างนั้นหรือ เพราะมนุษย์ที่เป็นดวงจิตดวงธรรมญาณได้มีโอกาสได้อาศัยธาตุขันธ์และดำรงการรู้เห็นตามความเป็นจริงในระหว่างภพภูมิของมนุษย์ จะมีการทดสอบเรื่องราวมากมายหลายอย่าง เพื่อยกและพัฒนาจิตวิญญาณของตนเองให้สูงขึ้น เมื่อไม่มีกายหยาบมนุษย์แล้ว การทดสอบดวงจิตดวงวิญญาณย่อมไม่เป็นผลสำเร็จใดๆ คำว่ามารนั้น หลายๆคนที่ไม่เคยศึกษารายละเอียดของจิตวิญญาณระดับสูง อาจจะเข้าใจว่าเป็นภูตผีหนึ่งตนใดที่มาทดสอบตนเองหรือมาขวางกั้น จึงทำให้เรารังเกียจและไม่ชอบใจในพญามารนั้นๆ คำว่าปราบมารหมายความว่า ผู้ที่สำเร็จต้องมีวิชาการฝึกฝนชั้นสูง จึงจะรู้จึงจะเห็น แล้วใช้ความรู้ชั้นสูงตามหลักศาสนานั้นไปกำจัดอวิชชาที่มายึดอำนาจปกครองในธรรมะภาคขาว ธรรมภาคพระหรือธรรมภาคสัมมาทิฏฐิ หรือธรรมฝ่ายบุญฝ่ายกุศล การที่อวิชชามายึดอำนาจปกครองเช่นนี้ มีผลกระทบต่อมรรคผลนิพพาน มีผลกระทบต่อธาตุธรรม มีผลกระทบต่อมนุษย์ คือ มนุษย์เกิดความเดือดร้อน มีการข่มเหงรังแกกัน เกิดสงคราม เกิดกลียุค ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล และทุกข์ร้อนด้วยประการต่างๆ ทั้งนี้เกิดจากอวิชชา อริยปราชญ์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเรียกว่า มาร เขาทำวิชาปกครองไว้อย่างละเอียดลึกซึ้ง ต้องเรียนวิชาหลักธรรมชั้นสูงถึงระดับแก่กล้า จึงจะรู้เห็นจึงจะทราบ หากไม่เป็นวิชาธรรมชั้นสูงแล้ว รู้เห็นไม่ได้เลย แม้เป็นวิชาธรรมแล้ว แต่เป็นอย่างอ่อน ก็รู้เห็นไม่ได้เช่นเดียวกัน ตลอดชีวิตของการเป็นวิญญาณที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์ มักจะมีสิ่งที่เข้ามาทดสอบเราเสมอๆ เรียกว่ามาร หากมนุษย์ไม่รู้สึกตัวว่าตนเองเป็นดวงวิญญาณ ไม่อยู่ในศีล สมาธิ ภาวนา และตั้งตนอยู่ในวิหารธรรม เราจะไม่สามารถขจัดหรือปราบมารทุกๆชนิดที่เข้ามาก่อกวน หรือขัดเราไม่ให้เราเดินทางสู่มรรคผล หรือขึ้นสู่กระแสของความเป็นอริยชนได้เลย ที่สุดของดวงวิญญาณของท่าน ท่านปรารถนาสิ่งใดอย่างนั้นหรือ คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงเสียงสะท้อนเสียงหนึ่ง ในฐานะครูผู้ถ่ายทอดมิติทางจิตและวิญญาณ เราจะไม่สร้างความกังวล ไม่สร้างความสงสัยใดๆให้กับท่าน เพราะทุกคนมีทัศนะและแนวคิดของตนเอง วันนี้อยากจะบอกในฐานะคนคนหนึ่งในการเดินทางทางด้านจิตและวิญญาณ เราเป็นเพียงดวงวิญญาณหนึ่งดวง ที่หาอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะความสำคัญ คือตัวรู้ซึ่งซ่อนอยู่ลึกเหลือเกิน ในธรรมญาณและดวงจิตของเรา หากวันนี้มนุษย์ไม่รู้จักชีวิตของตนเอง ก็ยากเหลือเกินที่จะก้าวข้าม ห้วงแห่งความทุกข์นานานับประการที่ทดสอบดวงวิญญาณของเราให้เรียนรู้และพัฒนาสูงขึ้นเป็นปัญญาต่อไป มีเพียงสิ่งเดียวที่จะทำให้ดวงวิญญาณของเรานั้นรู้ตัว นั่นก็คือปัญญาและองค์ความรู้ หากวิญญาณของเราไม่มีความรู้ ก็เปรียบเหมือนสัตว์ชนิดหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใช้ชีวิตความเป็นมนุษย์เช่นไร วิญญาณจำเป็นต้องประกอบด้วยปัญญา เพื่อพัฒนาทางของเขาให้เติบโตตามวิวัฒนาการของดวงวิญญาณ เมื่อวิญญาณมีโอกาสได้เกิดลงมาจุติอยู่ในร่างกายของมนุษย์ เขาเพียงแต่หวังว่าจะได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายของเรา เพื่อเจริญสติ เจริญสมาธิ และเจริญปัญญา และช่วยให้เราที่เป็นร่างกาย ร่วมกันพัฒนาเขาให้มีความรู้ มีวิชา เพื่อก้าวหน้าสู่ความหลุดพ้นอย่างสิ้นเชิงต่อไป วันนี้เราในฐานะร่างกายของความเป็นมนุษย์ และในฐานะของดวงวิญญาณ เรากำลังทำอะไรกันอยู่